วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประวัติพระนเรศวรมหาราช พระนเรศวรมหาราชมีพระนามเดิมว่าพระองค์ดำ พระราชสมภพเมื่อพุทธศักราช 2098 ที่เมืองพิษณุโลก ทรงมีพระเชษฐภคินีคือพระสุพรรณกัญญาทรงมีพระอนุชาคือสมเด็จพระเอกาทศรส หรือองค์ขาว และทรงเป็นพระราชนัดดาของสมเด็จพระศรีสุริไทย ซึ่งพระองค์ดำเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชและพระวิสุทธิกษัตริย์ พระราชธิดาของสมเด็จพระศรีสุริไทย และสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ สมเด็จพระนเรศวรราชาธิราชเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2133 ขณะพระชนมพรรษา 35 พรรษา ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์ที่ 18 แห่งกรุงศรีอยุธยารวมสิริดำราชสมบัติ 15 ปีทรงราชการสงครามเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญและยิ่งใหญ่ ซึ่งพระองค์ได้กอบกู้อิสรภาพไทย จากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก และได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล นับตั้งแต่ประเทศพม่าตอนใต้ทั้งหมด พระองค์ผู้ทรงมีพระราชกรณียกิจ เป็นคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง ด้วยการทรงอุทิศพระวรกายทำราชการสงครามเกือบตลอดรัชสมัย อริราชศัตรูเกิดความยำเกรงในอำนาจส่งผลให้แผ่นดินไทย ร่มเย็นเป็นสุขว่างจากการศึก สงครามเป็นเวลาถึง 100 ปีเศษ เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว ได้ทำราชการสงครามเพื่อป้องกันพระราชอาณาเขต และทรงออกรบมาโดยตลอดจนกระทั่งก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์พุทธศักราช 2147 สงครามอังวะเมืองอังวะบุกรุกเข้ามายังเมืองนาย และเมืองแสนหวีได้เสด็จกรีธาทัพพร้อมสมเด็จพระเอกาทศรสขึ้นไปยังเมืองเชียงใหม่ โดยให้สมเด็จพระเอกาทศรสยกทัพไปทางเมืองฝางส่วนพระองค์ยกทัพไปทางเมืองหางขณะประทับแรมที่ทุ่งแก้วเกิดประชวรเป็นหัวละลอกหรือฝีขึ้น ที่พระพักตร์จนเป็นพิษ และทำให้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2148 ขณะพระชนมพรรษา 50 พรรษา แผ่นดินไทยได้รอดพ้นจากอริราชศัตรูดำรงความเป็นชาติเอกราช ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกอบกู้เอกราชรักษาชาติบ้านเมืองมาตราบนทุกวันนี้ วันสมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระนเรศวรก็เสด็จสวรรคตเมื่อวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 6 ปีมะเส็ง ตรงกับวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2148 สิริ พระชนมพรรษา 49 พรรษาเศษสิริดำราชสมบัติ 14 ปีเศษสมเด็จพระเอกาทศรสจึงได้อัญเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนเรศวรกลับกรุงศรีอยุธยา ซึ่งแผ่นดินไทย ร่มเย็นเป็นสุขว่างจากการศึกสงครามเป็นเวลาถึง 100 ปีเศษ ซึ่งที่ผ่านมาสมเด็จพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงมีพระราชกรณียกิจ เป็นคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง ด้วยการทรงอุทิศพระวรกายทำราชการสงครามเกือบตลอดรัชสมัย ซึ่งพระบรมเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นแผ่ไพศาลธรรม ให้อริราชศัตรูเกิดความยำเกรงในอำนาจ ซึ่งก่อนหน้าที่สมเด็จพระนเรศวรจะสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จยกกองทัพออกจากพระนครเมื่อวันพฤหัสบดีแรม 8 ค่ำเดือนยี่ปีมะโรงพุทธศักราช 2148 เสด็จโดยกระบวนเรือแล้วยกกองทัพบกไปทางเมืองกำแพงเพชรสู่เมืองเชียงใหม่ ครั้นเสด็จถึงเมืองเชียงใหม่ ก็หยุดพักจัดกระบวนทัพอยู่1 เดือนแล้ว ให้กองทัพสมเด็จพระเอกาทศรถยกไปทางเมืองฝางส่วนกองทัพหลวงยกไปทางเมืองหางทรงตั้งค่ายหลวงประทับอยู่ที่ทุ่งแก้ว ต่อมาสมเด็จพระนเรศวรทรงพระประชวรเป็นหัวระลอกหรือฝีขึ้นที่พระพักตร์แล้ว กลายเป็นบาดพิษพระอาการหนักจึงโปรดให้ข้าหลวงรีบไปเชิญเสด็จสมเด็จพระเอกาทศรถมาเฝ้าสมเด็จพระเอกาทศรถเสด็จมาถึงได้3 วันสมเด็จพระนเรศวรก็เสด็จสวรรคต กิจกรรมวันสมเด็จพระนเรศวร ในทุกๆปีวันที่ 25 เมษายน เป็นวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงทำคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองชาวไทยต่างน้อมใจกันร่วมถายสักการะและความจงรักภักดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พิธีวางพวงมาลา เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จึงจัดให้มีพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมสาทิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยให้ประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์หรือพระบรมราชานุสรณ์ หากจังหวัดใดไม่มีพระบรมราชานุสาวรีย์หรือพระบรมราชานุสรณ์ ให้อัญเชิญพระบรมรูปปั้นหรือพระบรมฉายาลักษณ์หรือพระบรมสาทิสลักษณ์ขึ้นประดิษฐานณสถานที่อันสมควรเพื่อให้ผู้แทนส่วนราชการต่างๆในจังหวัดสามารถถวายสักการะได้อย่างสมพระเกียรติและไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ ทำบุญตักบาตร ในวันแม้จะไม่ตรงกับวันพระทำให้ชาวไทยทุกคนได้มีโอกาสทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศเป็นพระราชกุศล และเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งตามหน่วยงานราชการต่างๆอาจจะจัดให้มีพิธีสงฆ์หรือการทำบุญเพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนี้ จัดนิทรรศการ นอกจากนี้ตามสถานศึกษาหรือหน่วยงานราชการจะมีการจัดบอร์ดหรือจัดนิทรรศการวิชาการ เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจและเผยแพร่เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันเป็นการประกาศเกียรติคุณให้ไพศาลสืบไป